สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชม synth อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น microX นะครับจากค่าย KORG นะครับเนาะ สภาพสวยอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย หน้าจอครับให้ดูหน้าจอ นี่นะครับหน้าจอสวยไม่เป็นเส้นไม่เป็นฝ้านะครับ ครับ เครื่องนี้มีเอกสารมาให้นะครับคู่มือแล้วก็ ซี ดี รอม นะครับของ microX Editor นะครับ แล้วก็เคสคู่ตัวนะครับสีส้มๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองคีย์ให้ดูนะครับ นะครับ วอลลุ่มดีนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงไม่มีเสียงคอกแคลกนะครับเนาะ นะครับ เหมาะเอาไว้โซโล่นะครับแล้วก็ เปิด pattern เล่นไปด้วยนะครับเล่นแจมกับ pattern ไปด้วยโซโล่ไปด้วย นะครับสภาพใช้ได้สวยๆนะครับพร้อมกับเคสแล้วก็เอกสารนะครับหม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงของ KORG นะครับตรงตรงรุ่นนะครับเนาะ นี่ ครับ ผมกดติดง่ายหมดนะครับ มีเสียง จี เอ็ม มาให้ด้วยนะครับ มี pattern เดี๋ยวฟัง pattern นะครับ นะครับเป็น Arpeggio นะครับเนาะ Arpeggio ปิดเปิดได้นะครับ เอาไว้ไปเล่นแจมงานปาร์ตี้ครับ <laughs> เหมาะมากๆท่านไหนสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับหรือทักแชทมาทาง แอปฟ้านะครับอั๋น อิเลคโทนนะครับหรือ เพจคีย์บอร์ดมือสองจากญี่ปุ่นโดยอั๋น อิเลคโทน นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ